วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมา บอกอะไรเอ่ย นี่จีนเช้านะ ปกตินะทุกคน จะบอกจะบอกมิแต่ว่าไม่ทันแล้วมั้ง จะออกแล้ว สามสองสามหกสามเก้า หกสองหกห้าหกเก้า หนึ่งอะไรนะหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก ชอบหนึ่งไปหนึ่งชอบสองไปสองนะคะ เน้นอะไรดีละจ๊ะ อืม นะฮะ ถ้า วี ไอ พี จะอยู่ในกลุ่มนะทุกคน นี่นะคะ คือจีนเช้าปกตินะคะ อ่า นะฮะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ